ลัคนาราศีสิงห์ ดาวมฤตยูเดินถอยหลัง เข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม อยู่ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้มีโอกาสเดินทางไกลบ่อยๆ จะเป็นทริปดีๆ หรือการงานที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์จะโดดเด่นมาก เดือนนี้ดาวการงานเป็นมหาจักรด้วย ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจง เฉพาะเรื่องราวของคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้จะเน้นที่การงานการเงินเป็นหลักนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวสิงห์ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ ดาวการเงินคือดาวพระพุธ เดือนนี้เนี่ยดาวพระมฤตยูย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งการเดินทางด้วย ดาวมฤตยูก็เป็นดาวแห่งการเดินทางเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยคุณจึงมีโอกาสที่จะเดินทางได้บ่อยๆ ไม่ว่าจะไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรืออาจจะเป็นต่างประเทศไปเลย การเดินทางก็มักจะเป็นทริปที่ดีด้วยนะคะ หรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวกนวัตกรรมใหม่ๆ สื่อโซเชียลออนไลน์ แอปพลิเคชัน การต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในองค์กรต่างชาติ พวกนี้ก็จะโดดเด่นเหมือนกันค่ะ ชาวสิงห์ที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ในช่วงนี้จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ ด้านดาวประจำตัวของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก ธันวาคม สถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐาน ภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ในช่วงนี้คุณจะขยันขันแข็งมาก อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากยกระดับมาตรฐานชีวิต แล้วก็มีศักยภาพที่จะทำได้ด้วย เพราะว่าดาวการงานก็กุมตัวคุณอยู่ในภพเรือนนี้ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้มีดาวพระเกตนะคะ เข้ามาสถิตร่วมด้วย ดาวพระเกตเนี่ยมีข้อเสียนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้คุณ ฟุ้งเฟ้อได้ง่าย วุ่นวายใจได้ง่าย แต่ข้อดีของดาวพระเกตเนี่ยท่านเป็นดาวที่มาจากสองขั้วนะ อันนึงก็คือฟุ้งซ่านไปเลย กับอีกอันนึงก็คือเข้าสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่พระธรรมไปเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณฟุ้งซ่าน ให้คุณนั่งสมาธิ คุณจะสามารถพลิกกลับได้ ความฟุ้งซ่านจะมาลายหายไป คุณจะมีสติช่วยในเรื่องของการคิดอ่านด้านการงานได้ดี ยิ่งทำสมาธิเยอะๆในช่วงเวลาที่ดาวพระเกตกุมดาวประจำตัว คุณยิ่งจะพบเจอกับทางสว่าง มีสติปัญญาที่โดดเด่นมากเลยค่ะ ดังนั้นใช้ข้อดีของดาวพระเกตนะคะ อย่าไปเอาด้านเสีย ด้านเสียคือจะเป็นการฟุ้งเฟ้อแล้วก็เพ้อฝัน บางทีนั่งเพ้อว่าความสำเร็จจะมาแต่ไม่ลงมือทำ มันก็ไม่สำเร็จนะคะทีนี้ดาวการงานของคุณก็จะย้ายก่อนในช่วงวันที่ แปด ธันวาคมเข้าสู่ราศีธนู ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดีค่ะ เป็นภพเรือนแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ดังนั้นบางคนอาจจะได้ริเริ่มงานใหม่ มีกิจการใหม่ๆ หรือได้ขยับขยายกิจการ แต่อาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะ งานเดิมๆนั่นแหละ แต่มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ ช่วงนี้ไอเดียกระฉูดเลยค่ะ คิดอ่านอะไรก็ออกมาเป็นไอเดียดีๆทั้งหมดเลย และเป็นไอเดียที่สร้างเงินสร้างรายได้ได้ด้วย เพราะดาวการเงินของคุณก็สถิตอยู่ตรงนี้เหมือนกัน รอรับอยู่ตลอดทั้งเดือนแล้ว ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนนี้แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานที่ได้เงินจากแหล่งเดียว ลองมองหาแหล่งการเงินใหม่ๆ ลองมองหางานเสริมดู มีโอกาสมากทีเดียวที่งานเสริมก็จะโดดเด่นไม่แพ้งานหลักเลยค่ะ แต่ดาวการงานอยู่ตรงนี้เขามีมาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นั่นแปลว่าการงานการเงินที่จะได้มานั้นไม่ใช่คุณนั่งกระดิกเท้ารอแล้วมันจะพุ่งเข้าหานะคะ คุณจะต้องออกไปไขว่คว้า แล้วคุณก็จะต้องขยันขันแข็งด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำงานออนไลน์อยู่นะคะ คุณก็ต้องทำ marketing ออนไลน์ของคุณเนี่ยบ่อยๆ ไม่ใช่ลงสินค้าไปในสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วก็ไม่กระตุ้นอะไรเลย ไม่ได้นะคะต้องขยันขันแข็ง หรือแม้จะเป็นงานด้านอื่นก็ตามนะ ทำงานอะไรก็ตามอย่างเช่นงานของการขายอย่างเงี้ยนะคะ คุณคิดว่าคุณออกไปยืนขายสินค้าไม่ต้องพูดอะไร เดี๋ยวคนก็เดินเข้ามาหาไม่ใช่นะ คุณต้องเรียกลูกค้า คุณต้องโปรโมท คุณต้อง active ถ้าคุณ active แล้วก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ งานเงินพุ่งเข้าหาแน่นอนเต็มที่ด้วย เพราะว่าดาวทั้งสามดวงนี้ ดาวประจำตัว ดาวการงาน และดาวการเงินเนี่ยมาอยู่รวมกันอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวประจำตัวของคุณก็ย้ายเข้ามาในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม กระจุกกันเป็นก้อน สามดวงแบบนี้ผนึกกำลังกัน แถมดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ก็เข้ามาสู่ในภพเรือนการงานของคุณด้วย และมีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วย แต่เผอิญว่ามันก็มีมาตรฐานเป็นประร่วมด้วยเหมือนกัน ประนี่มันแปลว่าอ่อนแรงนะคะ แต่ราชาโชคนี่มันแปลว่ารุ่งเรือง เฟื่องฟู ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อ่อนแรง ถ้าคุณลงมือทำ ไม่ใช่เอาแต่นั่งแค่คิดแค่ฝัน แต่ก็ไม่ลงมือทำนะคะ อันนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณลงมือทำ คิดมีไอเดียแล้วก็ทำเลยนะ ตรงนี้แหละจะทำให้ดวงของคุณเนี่ยผนึกกำลังแล้วก็ได้ผลดีจากความเป็นราชาโชคของดาวอังคาร ทำให้เป็นช่วงที่การเงินล้นมือ การเงินทะลักเข้าหา ถ้าคุณเป็นคนขยันเดือนนี้ ไม่มีอะไรเสียเลย ไม่รู้จะเอาอะไรมาเสียนะ แต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนขยันนะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ขยันขันแข็งเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมงานมันเยอะงานมันเต็มไม้เต็มมือ ไม่อยากทำอะไรเลย อยากให้เงินเข้าโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้ามีทัศนคติแบบนั้นอาจจะไม่ได้ชอบนะ เพราะเดือนนี้เงินจะเข้าเยอะ งานจะเข้าเยอะ แต่ต้องลงมือทำค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ ไพ่เนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างจากดวงดาวเท่าไหร่นะคะ คือดีไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาอะไรมาเสีย ไพ่ดีทุกใบ นั่นแปลว่าเดือนนี้เป็นเดือนดีๆของคุณ ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่สี่เหรียญ นี่คือไพ่ของคนที่ชอบเก็บหอมรอมริบ คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็มีศักยภาพที่จะเก็บหอมรอมริบได้ดีด้วย เป็นช่วงเวลาที่ไม่ฟุ้งเฟ้อ นั่นแปลว่าไพ่บอกว่าคุณสามารถควบคุมดาวพระเกตที่มากุมตัวคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกได้ดาวพระเกตเป็นดาวแห่งความฟุ้งเฟ้อ แต่ถ้าหมั่นที่จะนั่งสมาธิ หมั่นที่จะใช้สตินะคะ คุณจะไม่ฟุ้งเฟ้อจนเกินไป คุณจะใช้เงินอย่างประหยัด แล้วเดือนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนการเงินของคุณเลย คุณไม่ได้มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายจุกจิกจุกจิก หรือว่าใช้จ่ายเยอะแยะอะไร เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเก็บเงินได้เยอะ เก็บเงินได้ดีมีการงานที่พุ่งเข้าหานะคะ แล้วการงานก็พร้อมกับการเงินด้วยทะลักเข้ามาเลยค่ะ ทำให้คุณมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้เยอะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ที่แปลว่าการงานพุ่งเข้าหาก็ยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทาง และสื่อโซเชียลออนไลน์อีกด้วย ดังนั้นชาวสิงห์นะคะ ถ้ามีทริปให้เดินทางก็ขอให้ไป หรือถ้าทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ก็เป็นจังหวะดีๆ ที่คุณจะขยันขันแข็งขมักเขม้นในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี จะได้รับลูกค้าที่ถูกกระตุ้นจากการทำ marketing ของคุณเนี่ยนะคะ เขาก็จะเข้ามาอย่างถาโถม เข้ามาอย่างล้นทะลัก คุณมีศักยภาพสูงมาก ที่จะทำให้ลูกค้ารักใคร่เอื้อเอ็นดู มีศักยภาพสูงมากที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ดาวการงานเป็นมหาจักรต้องสู้ต้องขยันค่ะ ไพ่การเงินสวยทุกใบทั้งไพ่ประจำตัวที่เป็นสี่เหรียญ ไพ่ที่มาติดตัวก็คือแปดเหรียญ แปดเหรียญนี่แปลว่างานเสริมได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีงานเสริมอยู่แล้วงานเสริมของคุณก็มีผลประกอบการที่ดี หรือถ้าใครยังไม่มีงานเสริมให้มองหาเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหางานเสริมได้ เป็นงานที่ทำไม่ยากแต่ว่ามันต้องลงมือทำ ถ้าลงมือทำก็ได้เงินมาเยอะ นะไม่ว่าจะเป็นสามเหรียญหรือเก้าเหรียญเนี่ยอู้ฟู่มากเลยเดือนนี้ แถมยังมีอัศวินถือเหรียญนี่คือไพ่ของการลงทุน อะไรที่คุณเคยลงทุนมาแล้วเนิ่นนาน เดือนนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนนั้น ที่เคยหว่านพืชไว้ เดือนนี้จะเห็นผลแล้ว และไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นไพ่ของการลงทุนใหม่ๆด้วย ดังนั้นเมื่อมีเงินเข้ามาคุณก็ไม่ใช่เอามาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย คุณก็เอากลับไปลงทุนใหม่ เพื่อผลตอบแทนที่คุ้มค่าในอนาคตต่อไป มี skill โดดเด่นในเรื่องของการคิดอ่านด้านการลงทุนด้วยค่ะ ด้านคนรอบข้างก็ไม่ได้เห็นอุปสรรคปัญหาอะไรเลย เจ้านายมองว่าคุณทำงานดีมองว่าคุณทำงานเก่ง มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้านายดีคุยกันรู้เรื่อง ลูกน้องก็เก่งขยันขันแข็ง มีลูกน้องที่มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงกับคุณ แล้วก็อาจจะช่วยงานเป็นมือซ้ายมือขวาทำงานแทนคุณได้เลย สมมุติว่าคุณจะต้องออกเดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัดต่างประเทศ ต้องทิ้งงานเอาไว้ให้ลูกน้อง ก็ไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วง เพราะลูกน้องทำงานได้อย่างดีเพื่อนร่วมงานก็มีแต่ความกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกันดี ไพ่ในใจลึกๆของคุณก็เป็นไพ่ของความสุข ไพ่สรุปไพ่จบก็เป็นไพ่สองไม้เท้า นี่คือไพ่ของคนที่มีความมั่นคงในชีวิต มีความมั่นคงในการงานและการเงิน และมองการไกลว่าเราจะลงทุนลงแรง หรือวางแผนงานในอนาคตอย่างไรต่อไป ให้มันมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ